สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาชมหรือเปิดมาฟัง ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ episode ที่สองนะฮะของ เอ่อ Techno and Auto Talk นะครับ ซึ่งก็จะเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับ ยานยนต์ไฟฟ้า มาคุยกันเรื่อยๆครับ มาคุยกันเป็นตอนๆสั้นๆทีละนิดทีละหน่อยนะครับ วันนี้ก็เผอิญว่ามีประเด็นน่าสนใจที่ผมไป เอ่ออ่านแล้วก็คิดว่าเออมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะน่าเอามาวิเคราะห์ต่อ มาคิดตัวเลขกันต่อ แล้วก็ชวน ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมานั่งคิดด้วยกันว่าเอ๊ะการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันดี มันถูก จริงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ผลการทดสอบ เอ่อการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย จากต่างประเทศเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้าง เผอิญว่าผมมีโอกาสไปอ่านบทความนะฮะของ เอ่อเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งก็ เอ่อเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อดังแหละครับของของวงการรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็เอ่อเว็บไซต์แห่งนี้เนี่ยเขาก็นำข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้า มาเล่าให้เราฟังกันอยู่ตลอดนะครับ ก็คือ Inside อี วี นะใน Inside อี วี เนี่ยเอ่อเผอิญว่าผมไปเปิดเจอ บทความบทความหนึ่งของคุณบิจอนนีแลน นะซึ่งคุณบิจอนนีแลนเนี่ยก็แกเอาบทความที่แกเขียนเกี่ยวกับการทดสอบ รถยนต์ Tesla Model สาม นะแกใช้รถยนต์คันนี้ต่อเนื่องมาแล้วเนี่ยสามปีด้วยกัน และแกต้องการจะเอา เอ่อ ประสิทธิภาพหรือ performance ของรถคันนี้ ในแง่ของการกักเก็บพลังงานของแบตเตอรี่ แล้วก็เอามาวิเคราะห์นะถึงเรื่องของประสิทธิภาพในการชาร์จ การเก็บประจุ รูปแบบการชาร์จในแบบต่างๆนะทั้งแบบ Quick Charge ทั้งแบบ Slow Charge เนี่ย มีผลยังไงบ้างต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่ หรือมีผลยังไงบ้างต่อการลดลงของประสิทธิภาพการกักเก็บพลังงานของแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าของคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะหยิบจับ เนื้อหาที่คุณบิจอนนีแลนเนี่ยแกเล่าให้ฟังในบทความของแกเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากรถที่แกใช้ก่อนนะฮะ รถยนต์ที่แกใช้ก็คือ Tesla Model สาม Long Range รุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับ แกเอารถคันนี้เนี่ยใช้งานต่อเนื่องมาแล้วประมาณ สาม ปี นะครับ แล้วก็คุณนีแลนเนี่ยก็มีโอกาสเก็บข้อมูลต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่หนึ่ง ปีที่สอง แล้วก็ปีที่สาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันว่า ข้อมูลที่คุณนีแลนเนี่ยเขาเก็บไว้ได้ นะครับ มันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีประเด็นอะไรที่น่าเอามา คุยกันต่อ มีประเด็นอะไรที่น่าเอามาพินิจพิเคราะห์กันต่อบ้าง นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกก็ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะได้ฟังบทความใหม่ๆ อัปเดตกันตลอดนะครับสำหรับ Tech and Auto Talk นะครับ เอ่อแล้วครับเข้ามาสู่เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้ เรื่องทั้งเรื่องคือคุณคุณนีแลนหรือบีจอนนีแลนเนี่ยแกมีโอกาสทดสอบรถของตัวแกเองเนี่ย นะเป็น Tesla Model สาม Long Range ปี สองพันสิบเก้า ก็ใช้มาครบอายุ สาม ปีแล้ว แกก็ใช้มาระยะทางทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าระยะทางนี่มากพอสมควรนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ข้อมูลทั้งหลายที่คุณนีแลนเขาเอามาใช้เนี่ยนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่คุณนีแลนเขาดึงออกมาจากทุกอย่างที่เขา มี record ไว้ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันของตัวรถเอง ระบบ on board record อะไรต่างๆนะฮะแล้วก็แกก็เก็บสัดส่วนด้วยว่า ในแต่ละช่วงเวลาไม่ว่าจะปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามเนี่ยแกชาร์จ รถแบบ เอ ซี ชาร์จก็คือเป็น slow charge ที่บ้าน กับชาร์จแบบ quick charge คือเป็น ดี ซี quick charge เนี่ย แบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรบ้าง นะครับซึ่งจากข้อมูลในภาพรวมหลังจากใช้งานครบ สาม ปีแล้วเนี่ยนะครับตัวเลข สัดส่วนการใช้เนี่ย ตัว กระแสสลับที่แกชาร์จอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือชาร์จที่บ้านนะเสียบปลั๊กเป็น low power charging เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น high power charging ก็คือเป็น ดี ซี charge ดี ซี fast charge เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยคิดเป็นสัดส่วนของพลังงานเนี่ยนะครับ ถ้าชาร์จแบบ slow charge อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสาม กิโลวัตต์อาว นะครับ แล้วชาร์จแบบ quick charge เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์อาวหรือกิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นแหละ มันรวมทั้ง สาม ปีแล้วเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าคันนี้ ใช้ไฟฟ้าในการชาร์จตัวมันเองเนี่ยไปทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะ จำตัวเลขไว้นะครับ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ และเดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขตัวนี้มาใช้ต่อนะครับ เอาย้อนกลับไปเล่าให้ฟังใหม่ก็แล้วกันตั้งแต่แรกว่าจริงๆคุณบีจอนเนี่ยแกมีความต้องการที่จะวิเคราะห์เรื่องของการกักเก็บพลังงาน ของแบตเตอรี่แกว่า เมื่อใช้ไปปี สอง ปี สาม ปีแล้วเนี่ยแบตเตอรี่แกเสื่อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วแกก็วัดจากจากเครื่องมือทุกอย่างที่แกมีเนี่ยแหละ ก็พบว่าตามสเปคเนี่ยเจ้ารถ Tesla Model สาม Long Range คันนี้นี่มีแบตเตอรี่ตามสเปคอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ แปดสิบ กิโลวัตต์อาวแต่มันใช้จริงๆได้เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์อาวนะฮะตอนใหม่ๆเลยนะออกมาใหม่ๆนะครับก็ปรากฏว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าครบ สาม ปีก็มาวัดอีกที ปรากฏว่าสิ่งที่แกวัดได้เนี่ยคือพิกัดการกักเก็บพลังงานลงมาเหลือ หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะนั่นหมายถึงว่ามันลดลงมาประมาณ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สาม ปี คราวนี้เราทราบนะตัวเลขก็คือ สาม ปีการกักเก็บพลังงานของแบตเตอรี่เราลดลงประมาณ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คราวนี้จะมองเชิงลึกเข้าไปอีกเอ่อรถของคุณนีแลนด์คันนี้แกเก็บ record มาตั้งแต่ปีที่หนึ่งเลยครับ คือหลังจากที่ใช้มาแล้วเนี่ยสิบสี่ เดือนนะ แกก็ไปตรวจวัดนี่แหละนะครับ สิบสี่ เดือนเนี่ยขับไปประมาณ หกหมื่น กิโลเมตรนะตอนนั้น แล้วก็แกก็ไปตรวจวัดค่าการกักเก็บประจุของแบตเตอรี่แกเนี่ย ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากผ่านไปหนึ่งปีนะการกักเก็บพลังงานเนี่ยลดลง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขามีสัดส่วนการใช้ ดี ซี Fast Charge สูงมาก เพราะเหมือนออกรถมาใหม่ๆ ก็อยากจะแบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ แล้วก็ไปเสียบ ดี ซี Charge ทั่วๆไปหลายๆที่นะครับ เพราะฉะนั้นสัดส่วน ดี ซี Charge ในปีที่หนึ่งของแกเนี่ยอยู่ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการชาร์จที่บ้านนะจำตัวเลขนิดนึงนะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีแรกที่ชาร์จแบบ fast charge ซะเป็นส่วนใหญ่นะส่วนปีที่สองครับปีที่สองเอ่อรถแกเนี่ยวิ่งไป แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเมื่อครบสองปี แล้วก็วัดอีกทีหนึ่งปรากฏว่าประสิทธิภาพการกักเก็บพลังงานของแกลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะปีที่สองนี่แกใช้ ดี ซี Fast Charge ลดลงนะครับ ดี ซี Fast Charge ในปีที่สองลดลงเหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการชาร์จทั้งหมดนะฮะส่วนที่เหลือก็จะเป็น เอ ซี Charge ที่บ้าน คือพูดง่ายๆว่าปีที่สองนี่อาจจะรู้ทางแล้ว ก็เริ่มมาชาร์จที่บ้านมากขึ้น แล้วก็ไปชาร์จนอกบ้านหรือ ดี ซี Quick Charge เนี่ยน้อยลงนะครับ ก็ปีแรกใช้ไปหนึ่งปีประสิทธิภาพลดลงมา ห้า ห้าจุดแปด ปีที่สองลดลงมา แปด นะครับ ปีที่สามลดลงมา แปดจุดสอง เห็นไหมฮะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เอ๊ะ ถ้าเราลองจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาสรุปผลเอ่อเป็น แนวทางให้เราพอเข้าใจว่าการชาร์จต่างๆเนี่ยหรือรูปแบบการชาร์จเนี่ยมีผลยังไงต่อต่อเจ้าแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าเราบ้าง ผมพยายามจะเอากราฟตัวหนึ่งมาโชว์ให้ท่านทุกท่านได้ชมกันนะครับอ่ารูปนี้อ่าละครับ อ่าลองดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ในตารางนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เทสลาโมเดลสามคันนี้เนี่ย ในตารางด้านซ้ายสุดคอลัมน์ซ้ายสุดก็คือครั้งที่เขาวัดนะฮะปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สาม ในคอลัมน์ถัดมานะครับคอลัมน์ถัดมาก็จะเป็นระยะทางที่เขาวิ่งฮะปีที่หนึ่งวิ่งไป หกหมื่น ปีที่สอง แปดหมื่น ปีที่สาม หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ น่าสนใจก็คือว่าในแต่ละปีนะ ค่า storage เนี่ย มัน ลดลงมากน้อยแค่ไหนปีแรกเนี่ยใช้ปีแรกเลยนะลดลงไป ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีที่สองลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดไปเพิ่มอีกสามอีก สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับส่วนปีที่สามเนี่ยมันลดลงไปแค่ จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูคอลัมน์ถัดมาที่เขียนว่า เอ ซี Charge กับ ดี ซี Charge ตัวนี้กำลังบอกสัดส่วนการชาร์จแบบ Quick Charge กับ Slow Charge ของแต่ละ แต่ละปี ปีแรกจะเห็นว่าสัดส่วน การชาร์จเนี่ยนะครับลองซูมเข้ามาก็ได้นะครับ นะปีที่แรกปีแรกเนี่ยสัดส่วนการชาร์จเนี่ย จะเห็นว่า เอ่อ เอ ซี ชาร์จเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดี ซี ชาร์จเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ เห็นไหมฮะ ก็คือชาร์จชาร์จแบบ Quick Charge เยอะหน่อย นะครับปีที่สอง เอ ซี ชาร์จเยอะขึ้นมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ชาร์จลงไปเหลือ สามสิบเจ็ด นะฮะส่วนปีที่สาม เอ ซี ชาร์จอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อแล้วก็ ดี ซี ชาร์จลดลงมาเหลืออยู่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพรวมนะครับผมลองเอา ตัวเลขนะฮะมาประมวลดูเนี่ยฮะแล้วก็เคาะขึ้นเลขดู อ่าดูภาพรวมนี่เราจะเห็นว่า เราชาร์จไฟที่เป็นกระแสสลับไปทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพัน กับ เก้าสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง นะครับในขณะที่ชาร์จแบบ Quick Charge ไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย เจ็ดสิบเก้า นะครับกิโลวัตต์ชั่วโมงรวมแล้ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าเราลองคิดเอาแบบตัวเลขง่ายๆนะครับนะค่าไฟเนี่ยตอนนี้เรามีสองโหมดในบ้านเราเพิ่งประกาศใช้ไม่นานนี้เอง ก็คือโหมดแบบ off peak สี่จุดห้า บาทต่อกิโลวัตต์อาว on peak เจ็ดจุดห้า บาทต่อกิโลวัตต์อาวนะครับผมก็ลองเอาเฉลี่ย มันก็อยู่ประมาณสักสี่เกือบประมาณห้าบาทเศษๆห้าบาทยี่สิบอะไรแถวๆนั้นนะครับ ลองเอามาคูณดูครับ ก็เราก็จะได้ค่าไฟที่เกิดจากการชาร์จของ on ของช่วง เอ ซี ชาร์จ แล้วก็ ดี ซี ชาร์จ รวมแล้วเนี่ยค่าไฟที่เราชาร์จไปตลอดอายุการใช้งาน สาม ปีเนี่ยอยู่ที่ สองแสนเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด บาท นี่ค่าไฟฟ้านะครับที่เราชาร์จรถคันนี้ไป ขณะที่เราย้อนกลับมาดูที่ค่าน้ำมัน โอ้ตอนนี้น้ำมันแพงนะ กิโลเมตรหนึ่งเนี่ยค่าน้ำมันเนี่ยผมเอาประเมินแบบคร่าวๆแบบ roughly เลยเนี่ย กิโลกิโลละบาทกิโลละสี่บาทห้าสิบอ่าสมมตินะครับ คิดเป็นค่าน้ำมันออกมาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท นี่เฉพาะค่าน้ำมันนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่ร้อยสามสิบสี่ บาทเศษเนี่ย เพราะในสามปีเนี่ยถ้าเรา ใช้รถน้ำมันเราจะเสียค่าน้ำมัน เจ็ดแสนสี่หมื่น ถ้าเราใช้รถไฟฟ้าเราจะเสียค่าไฟฟ้าอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ดพัน เพราะส่วนต่างที่เราประหยัดได้ไปเนี่ยก็คือ ห้าแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาทเศษ นะฮะภายในระยะเวลาสามปีนะฮะ ก็พูดง่ายๆประหยัดปีหนึ่งเป็นแสนละครับนะต่อปียิ่งเราใช้นานก็ยิ่งมีโอกาสที่ จะประหยัดได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่ เอามา ชวนท่านผู้ฟังคิดกันดูกันแล้วกันว่าเอ๊ะตกลงเรา เอ่อ จะใช้รถยนต์ Tesla เนี่ยรุ่นนี้เลยนะครับนะผมก็ขยายขึ้นมาให้นิดนึงนะครับ เจ้า Tesla รุ่นนี้เนี่ย มันก็ถือว่าสามารถที่จะทำ เอ่อ record หรือการเก็บพลังงานเนี่ยนะในภายในสามปี ลดลงมา แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนมันจะลงแล้วแบบลงแล้วก็ไม่ลงมากกว่านี้เท่าไหร่ละนะครับในช่วงแรกก็จะลงเยอะหน่อยมันเหมือนพวก โซลาร์เซลล์นะ ในปีสองปีแรกนี่ก็จะลดลงวูบวาบเลยหลังจากนั้นก็จะค่อนข้าง stable หรือคงที่ต่อไปนะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ก็เอามาชวนกันคิดนะโดยสรุปก็คือว่า ผมลองสรุปง่ายๆก็คือว่าประสิทธิภาพการกักเก็บพลังงานของแบตเตอรี่เนี่ย เอ่อมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะที่ ผู้เขียนบทความที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาลองเอามา วิเคราะห์ให้เราดู ผมมองว่าผลกระทบของอายุการใช้งานของแบตเตอรี่หรือประสิทธิภาพการกักเก็บพลังงานของแบตเตอรี่เนี่ยมีหลายเรื่องนะครับ อันแรกที่เราเห็นแน่ๆจากการทดลองครั้งนี้ก็คือ เอ่อการชาร์จเร็วหรือชาร์จช้า Quick Charge กับ Slow Charge มีผลต่อการลดลงมากน้อยของเอ่อประสิทธิภาพการกักเก็บพลังงานแน่นอนนะจากตัวเลขที่เราเห็นนะครับ อันที่สองอาจจะเป็นเรื่องของ สถานที่ที่เราใช้อุณหภูมิเป็นอย่างไร นะครับ องค์ประกอบทางเคมีของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ type ไหนอย่างไรนะครับ สัดส่วนของการชาร์จ fast charge slow charge เนี่ยเป็นสัดส่วนที่สำคัญแน่นอนนะครับ และที่สำคัญคือสถานะการใช้ครับ เรามี state of charge หรือการเก็บแบตเตอรี่เนี่ย เราชาร์จทุกวันเราเก็บมันทุกวันไหม ชาร์จเพิ่มเรื่อยๆไหม หรือว่าใช้จนเกือบหมดแล้วค่อยไปชาร์จอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะมีผลต่อประสิทธิภาพการกักเก็บพลังงานของแบตเตอรี่นะครับ มันโดยสรุปผมสรุปให้อีกทีก็คือว่า เจ้า Tesla Model สาม Long Range คันนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้มา สาม ปีนะแบตเตอรี่ก็จะลดลงไปอยู่ประมาณสัก ลดลงไป แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่คำว่าลดลงไป แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คืออาจจะทำให้ระยะทางการวิ่งได้ลดลงเล็กน้อยนะครับนะโดยประมาณก็อยู่ประมาณนั้นนะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ มันเหมือนท่าทีของการลดของมันเนี่ยจะไม่ได้ลดลงวูบวาบ หลังจากปีที่สามไปแล้ว โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้จักบริหารจัดการการใช้ สัดส่วนการชาร์จที่บ้าน ให้มากขึ้นหน่อยคือวางแผนการใช้รถหน่อยนะครับและอย่าไปชาร์จนอกบ้านให้เยอะนักคุณเนี่ยจะยิ่งสามารถประหยัด ได้มากกว่านี้อีกเพราะปีที่สามเนี่ยของเขานี่ชาร์จที่บ้านเจ็ดสิบชาร์จข้างนอกสามสิบนะฮะมันก็จะยิ่ง ลดการ จ่ายเงินค่า ไฟฟ้านะต่อกิโลเมตรลงไปได้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแค่ เขาเรียกข้อมูลเบื้องต้นนะที่ทำให้เราพอจะประมาณการได้ว่าการซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้เนี่ยเราประหยัดไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ลองไปดูเรื่องของราคาของรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งตอนนี้ได้สองต่อนะครับนอกจากราคาที่ลดลงเนื่องจากการสนับสนุนของภาครัฐแล้วเรื่องของภาษีแล้วเนี่ยนะครับเรายังได้เรื่องของเอ่อ เขาเรียกอะไรครับเรื่องของราคาค่าไฟฟ้าที่มันยังไม่ได้พุ่งปรูดปราดไปเหมือนค่าน้ำมัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น ส่วนหนึ่งที่เราเอามาใช้พิจารณาว่าเราจะซื้อ รถยนต์ไฟฟ้า ในคันถัดไปนะถ้าปัจจุบันคุณใช้รถยนต์น้ำมันอยู่เนี่ยนะจะเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคุณจะซื้อหรือไม่นะครับแล้วก็จะซื้อแบบไหนดีนะควรจะวิ่งได้สักระยะทางเท่าไหร่ นะครับอยู่ที่รูปแบบการใช้งานของคุณเลยนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนี้ไปก็คิดว่า เราพอเห็นภาพคร่าวๆแล้วล่ะส่วนใครจะตัดสินใจซื้อรถไฟฟ้าแบบไหนรุ่นไหนปีนี้น่าจะมีให้เลือกกันเยอะทีเดียวนะครับตั้งแต่ราคา สี่ห้า แสนบาทไปจนถึงราคาหลายล้านบาทนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้ประโยชน์จากคลิป episode ที่สองนี้บ้างนะครับวันนี้ Tech and Auto Talk episode ที่สองลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ